สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยหน่วยบริการในสังกัดทุกโรงพยาบาล ร่วมกันจัดกิจกรรมสัปดาห์วันภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการให้บริการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ การดูแลตนเองด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือก อีกทั้งยังมีการจัดทำเมนูชูสุขภาพ เครื่องดื่มสมุนไพร อาหารเป็นยา กินเป็นไม่ป่วย ตามแนวคิดท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี นายแพทย์พรพัฒน์ภูนากลม ทั้งนี้ยังมีการให้บริการหัตถการ นวดประคบ พอกเข่า พอกตา ฝังเข็ม ครอบแก้วด้วยศาสตร์การแพทย์แผนจีน เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ซึ่งเป็นพระบิดาของการแพทย์แผนไทย และเป็นการสืบสานภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยให้คงอยู่สืบไป